สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูรหัสผ่านในส่วนของบัญชี Google กันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของมือถือที่ใช้ Android เท่านั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะดู ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ Play Store ที่มือถือ Android ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของ Play Store กันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ แอปพลิเคชัน Play Store กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเข้ามายังเอ่อก็ให้เราไปที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้แล้วก็คลิกการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบน ประมาณแท็บที่สี่กันนะครับ ก็คลิกความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราอยู่ใน แท็บความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆสุดกันเลยนะครับ แล้วให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณด้านล่างๆนะครับถ้าเจอแล้วก็คลิกเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันลดครับ หลังจากคลิกแล้วเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆกันนะครับ เพื่อที่จะหาในส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิก Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของ ระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัส ล็อกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะครับว่าเราเป็นเจ้าของ เครื่องตัวจริงกันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google กันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของเอ่อ username กับ password กันนะครับ แต่ว่าใน password ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูรหัสผ่าน Google กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของดวงตากันแล้วนะครับ ในส่วนของเอ่อรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดง ออกมาให้เอ่อเป็นไปตามตัวหนังสือนะครับที่เราได้ทำการตั้งไว้กันนะครับ ก็จะแสดงตามรูปกันนะครับ หลังจาก หลังจากนั้นก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูในเอ่อในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google นะครับสำหรับมือถือที่ใช้ Android นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ